ฟิตเนสวัชรพล มารับของตอนดึกนะคะ หลังจากไปเรียนเสร็จแล้ว ทั้งหมด พร้อมส่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาทำงานนะคะ วันนี้มาทำงานที่วัชรพลค่ะ มาเรียนค่ะ ปกติแล้วมื้อนี้ต้องนอนพักดีกว่าเนาะ แต่ว่าต้องมาทำงานต่อนะคะ หลังจาก ไปแต่งหน้านะคะ ตี 3กลับมา 6 โมงเช้านะคะ เมื่อยแห้งอยู่จ้าบ่ได้นอน แต่ว่าวันนี้มีนัดประชุมกันนะคะ ทุกสาขาสู้ๆค่ะ สู้ตายสลายไขมัน <laughs> มากับแอเรียออมสินนะคะ วันนี้มาทำงานค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถ่ายแบบคนที่เข้าไปประชุมมาเยอะๆมีคนอะไรเงี้ย
เห็นบอค่ะ ต่อให้เรานอนน้อยแค่ไหนเราก็ยังสวยใสด้วยแป้งนาริตะ <laughs> ยังขายอยู่ ซื้อของกิน เราน่าจะเริ่มเรียนน่าจะประมาณบ่ายโมงนะคะ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เก่งเท่าไหร่ก็ต้องเรียนนะคะ เก่งแล้วก็ต้องเรียนนะคะ มาถึงเดอะฟิตเนสแล้วจ้า เดอะฟิตเนสวัชรพล น้องเฟิร์นคนสวย สวัสดีค่ะแอดมิน
ไป
พี่พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หญิง
สวัสดีค่ะ
แล้วกระดาษทั้งหมดที่พี่มาเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
พี่เดินออกประตูนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เฟิร์น ไปกระดาษอยู่ไหน
ไม่ได้โทรเก็บแล้ว
เอา
พรพี่สวยเหรอ
สวยสิ
หน้าสดนะ ไม่ได้ตั้งใจ ผมตื่นมาก็ฟูอย่างนี้เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ขนตาเด้งมาก
ไม่ขนตาธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยใช่ไหม
ธรรมชาติหนึ่งแล้ว
ทำยังไงจะต้องสวยเหมือนพี่หญิงเนาะ
ว้าบอกินกาแฟนาริตะสิคะหมู ใช่ อีกซองหนึ่ง ทายอินสุด
อ่ะโอเค อย่างแรกเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปไงแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้หนูมาเช็คว่าพี่ความแข็งแรงระดับไหนเดี๋ยวหนูจะพาพี่ทำให้ได้
ฟังไว้นะฟังไว้นะเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องพูด
เก่งแขนไว้นะคะหนึ่งสองขาขวาไปพี่เก่งแขนไว้นะคะขาซ้ายขึ้นต่อค่ะขาขวาขึ้นค่ะ
ทำให้กระบวนการการขายมันดูง่ายขึ้น
มือรอง low back นี้ทิ้งตัวยกแขนพี่หญิงเก็บคางมองสะดือตัวเองแอนสะโพกขึ้นเยอะๆแอนสะโพกแอนสะโพกอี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 กเก็บยาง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  เก็บคางเก็บคาง
อันนี้
เก็บเข่า
สารแหน่
เก็บเข่ามาเก็บเข่ามาอีกข้างหนึ่งแทงเข่ามาม้วนตัวลงปล่อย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 เยี่ยมเยี่ยมคุณทำได้แล้ว
มารับของตอนดึกนะคะ หลังจากไปเรียนเสร็จแล้ว ทั้งหมด พร้อมส่งแล้วนะคะ ลืมกุญแจห้อง เดี๋ยวต้องไปเอาหลายรอบนะคะ เปิดประตูค่ะดึกดื่นแต่ มาถึงบ้าน เที่ยงคืนค่ะ
ไม่ลงนะครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ของส่งมาหอดเมื่อวานมื้อนี้กลับมาแพ็คนะคะ แล้วก็พร้อมส่งแล้วค่ะ พนักงานมารับขอโทษค่ะ <laughs> พนักงานมารับถึงที่เลยค่ะ
ไปประตูก่อน
โอเค เปิดไว้อยู่คนไปเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจจ้า ขอบคุณค่ะ โอเค กลับไปพักผ่อน โอ้ยรู้สึกว่า2-3 วันที่ผ่านมาคือเหนื่อยมากแล้วก็ <laughs> ทำงานหนักมากนะคะ เพราะว่าคือของมันเข้ามา ช้าไม่ใช่ไม่พอเป็นช้าหรอกค่ะ คือของมันอันมาที่หลังหลังจากจบโผก็เลยวันนี้ต้อง ขอโทษค่ะ โอ้ย <laughs> เจอคนอาจังก็เลยต้องแบบว่า เป่าทรงให้นะคะยัน FC ทุกท่านรอนานนะคะ อุตส่าห์สั่งมาตอนสั่งก็สั่งเร็วตอนส่งก็ต้องส่งเร็วคือกันของมาหอดก็ส่งเลยค่ะ ขึ้นไปพักผ่อนเพราะว่า 2-3 หมื่นมานี่ไม่ได้พักเลยนะคะ แบบว่ามีเรียนด้วยไปแต่งหน้าด้วยมันก็เลยเหนื่อยเป็นพิเศษ แล้วก็ช่วงแบบใกล้ๆสิ้นเดือนนะคะ มันมีแบบว่าเทรนลูกค้าเยอะด้วยนะคะ งานประจำเขาก็เฮ็ดนะพี่น้อง ตัวแทนนาริตะเราก็เป็นนะคะ ก็เลยเมื่อยนะคะ จะได้พักแล้วพี่น้องจ๋าของก็เต็มห้องนะคะ เขามาทั้งหมด13ลังค่ะ อ่ะเปิดให้หน่อย เข้ามา13ลังไม่มีที่เก็บก็เลยต้องรีบแพ็คนะคะ เขาไปนอนพักผ่อนก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเป็นตัวแทนกับน้องหญิงกับเป็นไดเดอร์นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนี้นะคะ ว่าแบบ จังใดหรือว่าใครอยากจะสั่งกินหรือช่วยสนับสนุนนะคะ ให้พื้นที่ห้องของน้องหญิง <laughs> มันเคลียร์มันโล่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้จังสี่ค่ะพี่น้องของนะคะ13ลังส่งมาหมู่บ้านค่ะ แพ็ค ไปก็เหลือลดน้อยลงไปเยอะอยู่ประมาณนึงนะคะ แต่ก็ต้อง ขอบคุณนะคะออเดอร์ดีๆจาก FC ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ <laughs> ของนะคะ ลุกลามมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หกไปแล้วนะคะ เต็มไปด้วยของนะคะ พี่น้อง แต่ว่าถ้าเขาจัดดีๆนะคะ ห้องเล็กๆของเราก็จะ โล่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดดีถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวพอ เคลียร์ของนะคะทำความสะอาดห้องแล้วก็ จะโอเคขึ้นนะคะ เพราะว่า ห้องมันเริ่มแคบลงแคบลงพอของมันหลายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆ FC ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะฝากสั่งมาหลายๆค่ะ ของจะได้เบิดเร็วๆ <laughs> นะคะ ของกินดีอยู่แล้วล่ะค่ะ ของบอดแพรวกับบอดบิ๊กนะคะ จัดทำขึ้นมาให้สำหรับทุกๆคนนะคะ รสชาติดีรสชาติอร่อยความนั่นละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบอกโฆษณาหลายบ่ได้พี่น้องเพราะว่าอยู่ในเพจ YouTube นะคะ เดี๋ยวสิอัดคลิปลง YouTube เดี๋ยวมันสิ ติดค่าลิขสิทธิ์อีหยังเพิ่นอีกนะคะ ขายของก็บ่ได้ใน YouTube ก็ได้นะคะ บอกให้ฟังไม่มีคลิปอะไรลงวันนี้ก็ลงคลิปประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหญิงนะกับออมสินนำนะคะ เพราะว่าเป็น นักสู้อยู่ในเมืองกรุงนะคะ อันนี้กับบังแสงดีค่ะ ใช่แม่นบังค่ะแหงแสงหน่อยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ของเต็มข้างหลังอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้ดีท็อกเหลือซ้ำนี่แล้วพี่น้อง กาแฟก็เหลือกล่องหนึ่งแต่ว่า ในล่างอีกหลายอยู่ <laughs> สั่งมาได้นะคะ ตอนนี้มีโปรอัน3กล่องเลย ลืมตัวโฆษณาอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือเอาของไปส่ง ตัวแทนอีกนะคะ อยู่ประมาณบางนานะคะหม่องเก่านะคะ พี่สาวเพิ่นสั่งอีก30กล่องว่าซั่นนะคะ โอเคค่ะ จะได้ไปพักผ่อนนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนก็นอนดึกมื้อนี้ก็ แพ็คแต่เช้านะคะบ่เช้าปานใดหรอกค่ะ เพราะว่าตื่นสายนิดๆนึงนะคะ โอเคค่ะ ไปอีหลีแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาจบไว้ส่ำนี้นะคะ ช่วงนี้งานหลายก็บ่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ฝากทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อง Ying แสงทองฟินแลนด์คือเก่าเด้อพี่น้อง ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ในฐานะหลังบ้านนะคะบ่ได้ขึ้นหน้าเวทีแล้ว เพราะว่าหนูดาวเพิ่นกะขายน้ำแล้วน้อง Ying กะมาทำธุรกิจออนไลน์ต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างทำงานของเจ้าของไปนะคะ เพราะว่า เฮาก็ยุติบทบาทหน้าเวทีแล้วเดี๋ยวว่าเฮามาอยู่เบื้องหลังนะคะเนาะก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ